สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาแนะนำมังงะจีน 10 เรื่องที่จำนวนตอนของปัจจุบันนี้ แปลไทยมากกว่า 150 ตอนนะคะ มีเรื่องไหนบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ เรื่องที่1นะคะ ชื่อ Star Martial God Technique เป็นแนวต่อสู้มีพลังภายใน ใช้วรยุทธ์อะไรประมาณนี้ค่ะ เนื้อเรื่องโดยรวมก็คือโลกที่พระเอกอยู่เนี่ยมันมีทักษะวรยุทธ์ที่หลักๆเลยจะมีอยู่ 3 อย่างค่ะ คืออัคคี มังกร ดารา แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ เพราะว่าพระเอกเราเนี่ยจะมีทักษะอันที่เก่งที่สุดแน่นอน นั่นก็คือดารานั่นเองค่ะ ซึ่งพอเป็นดาราแล้วเนี่ย หน้าที่ก็มีแสดงละคร เป็นพิธีกร เดินแบบ เอ้ย ไม่ใช่ คนละดารา พระเอกของเราเนี่ยก็ชื่อเย่ซิงเหอนะคะในตอนแรกๆจะกล่าวถึงตอนฝึกในสำนักค่ะ และต่อไปก็จะเป็นการผจญภัยต่างๆ ฝึกวิชาให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ ไล่ตบคนอื่นที่คอยดูถูกเราตอนแรกนะคะ มังงะจีนเรื่องนี้มีตัวหลักที่เป็นผู้หญิงหลายคนเหมือนกันนะคะ เรือใครเรือมันได้เลยค่ะ แต่ไม่รู้เราอ่านไปมันออกจะเป็นแนววายซะงั้น ลองติดตามดูนะคะ เรื่องต่อมานะคะเป็นเรื่องที่ชื่อว่า martial Peak นะคะ เป็นแนวมีพลังจอมยุทธฝึกวิชาเหมือนเรื่องอื่นๆเลยค่ะ เพราะส่วนมากนะคะ มังงะจีนจะเป็นแนววรยุทธมีพลังจอมเวทอะไรแบบนี้ค่ะ เรื่องนี้พระเอกของเราก็จะชื่อว่าหยางไข่นะคะ เป็นศิษย์ฝึกหัดแห่งหอประลองยุทธหลิงเซี่ยว ตอนแรกเริ่มเรื่องระดับพลังของเขาจะต่ำเลี่ยดินมาก จนวันหนึ่งเขาได้เจอกับ Death Note เอ้ย ไม่ใช่ มันคือหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นตัวแปรสำคัญในการที่ทำให้พระเอกของเราเก่งขึ้น เนื้อเรื่องช่วงเริ่มพระเอกเราก็จะเน้นการฝึกวิชา ตบคนที่คอยดูถูกตัวเองแรกๆ ทำภารกิจแต่ละครั้งส่วนมาก มักจะมีสาวๆมาเกี่ยวข้องเสมอนะคะ จะมีเรือให้ทุกคนเลือกสรรว่าจะเรือไหนได้เลยค่ะ ความน่าสนใจก็คงไม่พ้นเรื่องที่พระเอกจะค่อยๆเก่งขึ้น และสู้กับคนที่มีระดับที่สูงกว่าตัวเองได้นะคะ อยากให้ลองมาอ่านดูค่ะ พระเอกของเราเนี่ยจะสู้แบบไหน รูปแบบไหน กับคนที่แบบสูงกว่าตัวเอง สนุกแน่นอนค่ะ เรื่องต่อมานะคะ ชื่อเรื่องว่า Spirit Blade Mountain หรือหุบเขากระบี่วิญญาณ เป็นแนวเรื่องการต่อสู้อีกแล้วค่ะ มีการฝึกวิชาเพื่อที่จะให้ตัวเองเก่งขึ้น เนื้อเรื่องคร่าวๆตอนต้นจะกล่าวถึงพระเอกที่ต้องสอบเข้าสำนักกระบี่วิญญาณ ซึ่งเป็นสำนักที่โด่งดังมากๆของโลกนั้น การที่จะเข้าสำนักนี้ได้จะมีการสอบเข้าที่ยากมาก พระเอกของเราก็ไม่ได้มีพลังที่โดดเด่นมาก แต่พระเอกมีจุดเด่นแบบมากๆก็คือ พระเอกเราใช้กลอุบายในการต่อสู้ และพระเอกของเราก็ยังฉลาดมาก โคตรฉลาดเลยแหละ คุณจะคิดไม่ถึงเลย แล้วจะคิดว่าแบบนี้ก็ได้เหรอ มันทำได้ไงวะนั่น ให้เราลุ้นได้ตลอดเวลาว่าพระเอกเราจะทำแบบไหนกันนะ สนุกมากค่ะเรื่องนี้ อยากให้ไปอ่านกัน มีแบบ anime ด้วยนะคะ เรื่องต่อมาเป็นเรื่อง Rebirth of the Urban Immortal Cultivator ค่ะ เป็นเรื่องที่ใครก็ต่างขนานนามพระเอกว่าเป็นเทพเฉินฟาง เป็นการ์ตูนแนวฝึกวิชาวรยุทธ์อีกเช่นเคย เนื้อเรื่องคร่าวๆก็มีอยู่ว่าพระเอกเก่งมากจนมีฉายาว่าราชันอมตะ ฝึกวิชาแบบเร่งรีบเกินไปเลยทำให้ตาย ก็ตายง่ายเกินนะคะ พอตายแล้วเกิดอะไรขึ้น อันนี้เราก็ไม่รู้ <laughs> แต่ได้ย้อนเวลากลับมาในร่างเดิมตอนยังไม่มีพลังอะไร คงเดาได้ไม่ยาก เพราะชาติก่อนอย่างโหด ชาตินี้ก็ต้องโหดกว่า เพราะมีความรู้จากชาติก่อนมาแล้ว เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่สนุกค่ะ ไปลองอ่านดูกันได้นะคะ เรื่องต่อมาชื่อว่า The Superb Captain in the City ถ้าใครเบื่อกับแนววรยุทธ์มีพลัง เรื่องนี้อาจจะเป็นคำตอบได้ค่ะ ว่าด้วยพระเอกเราชื่อลี่อี้เฟย เคยเป็นกองกำลังทหารพิเศษที่เก่งโคตรๆและเกิดเหตุการณ์ซับซ้อนบางอย่าง พระเอกเราเลยตัดสินใจออกมาจากหน่วย และมาใช้ชีวิตเป็นทีมรักษาความปลอดภัยของบริษัทแห่งหนึ่ง แต่เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น อยู่ๆเขาก็ได้เป็นแฟนหลอกๆของผู้จัดการซะงั้น เรื่องราวสุดอลหม่านกับการต่อสู้อันดุเดือดจะเป็นอย่างไร ลองไปอ่านได้เลยค่ะ ลืมบอกว่าเรื่องนี้จะมีฉากเซอร์วิสเยอะมากค่ะ ไปลองอ่านนะคะ เรื่องต่อมานะคะ ชื่อว่า Hunter Age เป็นแนวการต่อสู้ มีการใช้วิชาส่วนมากเกี่ยวกับมังกรค่ะ เริ่มเรื่องมาก็จะมีสงครามเกิดขึ้น ซึ่งพ่อแม่ของพระเอกได้เข้าไปปะทะเพียงลำพัง ซึ่งตอนนั้นได้ฝากลูกไว้กับอีกคน จึงปลอดภัยจากตอนนั้น ต่อมาก็จะกล่าวถึงพระเอกที่ชื่อว่าเหาอี้ ได้อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชีวิตก็เหมือนจะดี แต่ก็มีคนที่ต้องการลากตัวพระเอกอยู่ ซึ่งเป็นเหตุผลที่พระเอกเราต้องออกมาจากหมู่บ้านเพื่อไปผจญภัย ในเหตุการณ์เดียวกันก็มีทางด้านองค์หญิงชื่อว่าหลิงซีที่กำลังออกเดินทางนะคะ แต่มีคนที่จะวางแผนกำจัดองค์หญิงค่ะ ทำให้เธอต้องหนีเข้าป่ามา พระเอกเราก็จะเก่งขึ้นได้ยังไง พระเอกจะเจอกับองค์หญิงที่ผ่านทางมาหรือไม่ การผจญภัยครั้งนี้จะสนุกแค่ไหนไปอ่านกันนะคะ เรื่องต่อมาเป็นเรื่อง jiuxing tianchen นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าอ่านชื่อผิด ถ้าใครรู้ว่าอ่านยังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับวิทยายุทธการต่อสู้ล้างแค้นกันค่ะ เนื้อเรื่องคร่าวๆก็ประมาณว่าพระเอกเราชื่อเย่เฉิน เริ่มเรื่องปุ๊บก็โดนรังแกปั๊บ ซึ่งการโดนรังแกครั้งนั้นทำให้พระเอกเราเส้นชีพจรขาดไปนะคะ ทำให้ฝึกวิชาไม่ได้ แต่ไม่ต้องคิดมากค่ะ แนวจีนพระเอกของเรานั้นได้พลังโกงมาแน่นอน วันหนึ่งพระเอกเราได้เข้ารำลึกความหลังในถ้ำที่เคยมาตอนเด็ก แล้วทำท่าไหนก็ไม่รู้ถูกมีดบาดมือทำให้เส้นชีพจรกลับมาเป็นปกติแถมได้วิชาโหดมาอีกนะคะ แล้วก็ไปฝึกวิชาของเขาไปนั่นแหละค่ะ แล้วก็ไปตบกับคนที่เคยดูถูกยังไงล่ะ เรื่องก็ดำเนินไปประมาณนี้ค่ะ พร้อมกับการผจญภัยเช่นเดิมไปอ่านกันนะคะ เรื่องต่อมาเป็นเรื่อง strongest worker เป็นเรื่องที่ไม่ได้มีพลังเวอร์ เป็นแนวต่อสู้และเซอร์วิส พระเอกเราชื่อเคน ตอนหลังๆเราจะเรียกว่าลี่ชิงค่ะ ในตอนเริ่มแรกที่กล่าวพระเอกเราทำงานเป็นช่างแอร์ พระเอกเราได้ไปซ่อมแอร์ที่บ้านคนรวยหลังนึง ระหว่างที่ซ่อมอยู่ผู้หญิงที่แจ้งซ่อมแอร์ก็โดนจับตัวไว้ โดยไม่รู้สาเหตุ พระเอกเราเลยเข้าไปช่วยสักหน่อย หลังจากผ่านเรื่องราวไปผู้หญิงที่แจ้งซ่อมแอร์เลยจะจ้างพระเอกเป็นบอดี้การ์ดนะคะ เรื่องราวการต่อสู้กับความกาวก็จะได้เริ่มต้นขึ้น ถ้าใครชอบแนวนี้พร้อมทั้งปริศนาของพระเอกก็ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เรื่องต่อมานะคะมีชื่อว่า Tale of Demon and God นะคะ เป็นแนวแอคชั่นต่อสู้มีพลังค่ะ ถามว่าเป็นแนวฮาเร็มไหม อันนี้ไม่ฟันธง แต่บอกเลยว่ามีเรือใครเรือมันในใจแน่นอนค่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า พระเอกของเราชื่อเนี่ยหลี่ ไม่รู้ออกเสียงสำเนียงถูกไหมนะคะ คือพระเอกของเรากลับมาเกิดใหม่ในชีวิตเดิม ตอนอายุประมาณ 13 ปีค่ะ ในชาติก่อนพระเอกเราเนี่ยตายไปแล้ว แต่มีอะไรบางอย่างทำให้ย้อนกลับมาอยู่ในอดีตอีกครั้ง ซึ่งการดำเนินเนื้อเรื่องต่อไปจากนั้นจะเป็นการที่พระเอกนำความรู้จากชาติก่อนมาใช้ เพื่อที่ตัวเองจะได้เก่งขึ้นและสามารถช่วยเหลือเพื่อนๆและเมืองของเขาได้ เพราะในชาติก่อนพระเอกใช้ชีวิตรันทดมากๆ เมืองก็ถูกโจมตีจนพังพินาศ จุดที่น่าสนใจของเรื่องนี้คือพระเอกกับเพื่อนๆของเขาจะค่อยๆพัฒนาฝีมือเพื่อต่อกรกับอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามา การวางแผนของพระเอกและความฮาความกวนบาทาของพระเอกเรามีเยอะด้วย บวกกับมีฉากเซอร์วิสเล็กๆน้อยๆให้ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องสุดท้ายชื่อว่า wudao du zun ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะ เริ่มเรื่องมาก็จะเล่าเรื่องที่พระเอกเคยเป็นอัจฉริยะ แต่พ่อแม่ได้ตายเพราะไปทำอะไรขัดผลประโยชน์กับคนใหญ่คนโต ซึ่งเขาได้ฝึกฝนอย่างหนักจนเกือบได้เป็นที่หนึ่งของรุ่นกันเลยทีเดียว ทำให้พวกที่เป็นใหญ่โตต่างอิจฉาจึงจัดการพระเอกโดยการตัดเส้นลมปราณทำให้ฝึกวิชาแบบปกติไม่ได้ แต่อยู่มาวันหนึ่งพระเอกได้เดินผ่านชายแก่คนหนึ่ง ชายแก่คนนั้นบอกว่าหากอยากแข็งแกร่งขึ้นและให้เส้นลมปราณกลับมาเป็นปกติ ให้ไปหาเขาเมื่อตอนพระจันทร์ขึ้นสูงสุดในคืนนั้น แต่ชายแก่คนนั้นไม่ได้อยากจะช่วยพระเอกหรอก แต่อยากจะย้ายร่างกับพระเอก เพราะตัวเองมีวิชาย้ายร่างและยากับของวิเศษต่างๆ พอหลอกพระเอกมาย้ายร่างได้เรียบร้อยแล้ว ชายแก่คนนั้นก็ได้เอาของวิเศษที่เป็นเสื้อคลุมทองคำจากร่างเก่ามาใช้ แต่ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เสื้อคลุมนั้นมีภูตสิงอยู่ แล้วมีระบบป้องกันตัวที่วิญญาณอื่นจะมาแทรกแซงร่างต้น และวิญญาณของเจ้าของร่างตัวจริงไม่ได้ ทำให้ชายแก่ที่สิงอยู่โดนกำจัดออกไป ทำให้พระเอกเรามีของวิเศษและเส้นลมปราณก็หายมาเป็นปกติ สนุกค่ะเรื่องนี้ใครชอบแนวล้างแค้นสะใจสะใจแนะนำเลยค่ะ ผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยจ้า